สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมา แม่ขันเราก็ปล่อยเลยนะฮะ ปล่อยปุ๊บก็มานอนแล้วก็มายืนนะครับ เช็คลูกชายช่วงเช้าๆนะฮะแม่ขัน บรรยากาศช่วงเช้านะครับ หมอกเยอะมากนะฮะดูครับ โอ้โห อากาศเย็นนะฮะ อากาศเย็นมากๆเลย ดูสองแม่ลูกนะครับ ถูกใจเขาละนะครับได้มาอยู่กับลูกชายนี่ถูกใจเขาเลย แม่ขันเงิน บรรยากาศช่วงเช้านี่หมอกเยอะนะครับวันนี้ อากาศนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ เย็นเข้าไปในตับเข้าไปในสวงเลยทีเดียวนะ โอ้ บิดขี้เกียจด้วยดูดู ดู ลูกพายนะ โอ้ ช่วงเช้าๆมือเท้ามันชานะครับมันแข็ง <laughs> กระด้างนะฮะ นี่ครับ ทีมงานของเราวันนี้นอนติดกับ ช้างช้างนอนอยู่กับคนเลยทีเดียวนะฮะ แม่ขันนี่มาอยู่กับลูกก็ยังร้องค้างเสียงฮือฮือฮืออยู่นะฮะ ครับนี่เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนเราก็ให้ลูกพายกินต้นโพนะครับ แม่ขันก็เช่นกันนะฮะ ต้นโพนะครับ หนาวมากนะครับ ช่วงเช้าก็ คุณลุงและก็ควานทิวนะครับจุดไฟนะ ก่อไฟผิงแต่เช้าเลยนะฮะตั้งแต่ตีสี่ ก็ไม่ไปไหนครับนิ่งๆนะครับวันนี้ ดูแม่ขันก็ชอบใจใหญ่เลยนะครับ นี่ มาถามลูกชายนะหนาวไหมลูก ลูกชายบอกว่าขนาดนี้แล้วจะให้ผมอุ่นได้ไง คุณแม่ก็ยังหนาว <laughs> คุณแม่ยังหนาวเลย แล้วจะให้ผมอุ่นได้ไงเนี่ย แต่มีคุณแม่มายืน อยู่ใกล้ๆ ก็อบอุ่นแล้ว ลูกชายเขาบอกแม่เขานะ อีอีอี ทำอะไร แม่ขัน ลูกชายยังยืนหลับอยู่เลยนะครับแดดอ่อน แดด ยังไม่ออกนะครับ แดดยังไม่ออก เขาก็ยืน หลับปุ้ยอยู่เลยนะฮะ นิ่งมากๆวันนี้ นิ่งมากเลย ตื่นเช้ามานี่สงสัยจะหนาวเนาะ วันนี้ยังยังไม่หนาวมากเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ สังเกตดูแล้วนะครับ เมื่อปีกลายเนาะหนาวมากๆนี่ ลูกพายของเรานี่ยืนขาสั่นเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่หนาวเท่าไหร่ สังเกตดูแล้ว โอ้โหหมอกจัดเลยนะครับดู หมอกจัดมาก เมฆหมอกจัดมากเลยนะครับ ลูกพายตาก็ยังไม่หายเจ็บอยู่นะ ลูกพายน้ำตาก็ยังไหลอยู่ ไหลนานเหลือเกินเนาะ ยังไม่หายดีนะครับผม น้ำตาก็ยังไหลอยู่แต่ก็ไหลไม่แรงนะฮะ เดี๋ยวจะไปให้แม่ๆได้ดูอาการกันนะครับ ครับหน่อย
ครับ เสียงรอเร็วครับ
ตื่นขึ้นมาก็ได้กินข้าวนะครับผม นี่ ชอบเลยนะครับชอบ จะจะหลอยนะครับจะหลอย <laughs> จะหลอยกินนะฮะ <laughs> บอกพี่ลิงพี่ลิงช้าไปนะครับป้อนไม่ทันนะครับจะหลอยกินก่อนนะครับ นี่ตื่นเช้ามาก็มีข้าวให้กิน ให้โชคให้มาเด้อ นี่
มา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 
พันลิเที่ยว เที่ยว เอาตะขอมาเอาอันแม่ขันปัด ขี้ดินออก หยัง โอ้ย ตอนนี้ก็ สองควานพี่น้องนะก็จะเอา สองแม่ลูกนะครับ ไปอาบน้ำกันนะครับ เอาแม่ขันจูงออกมาแล้วก็ เออให้มันนอนลงอยู่หันละ โอ้ยจูงไปหยังถึงกระแท้ เอาวันนี้จะนอนหรือไม่นอนแม่ขัน
รับมา รับมา รับมา
วันนี้จะได้นอนหรือเปล่าแม่ขัน <laughs> โอ้ยไปนอนทับลูกซะละ
นอนลง นอนลงจับลงนี่นอนลง นอนลงนี่ เออ
นอนห่างลูกไม่ได้ต้องถอยหลังมาจนถึงลูกชายนะครับถึงจะนอนแม่ขันเอ้ย
ดี นอนลง
ตอนนี้ก็จะเข้าน้ำนะครับผม อยู่กับโหมดเข้าน้ำนะครับ <laughs> ไป อาบน้ำกันอาบน้ำกัน หนาวไหมจ๊ะหนาวไหมจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ขัดผิวนะฮะ อาบน้ำหน่อยเพื่อนเอิญอาบน้ำหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ไม่ได้ขัดผิวนะฮะไม่ได้ถูเนื้อถูตัว
หมุนมาหมุน
สั่งได้ครับ เอา อันนี้อาบคนละที่นะครับกับลูกชายนะครับอาบคนละมุมนะ <laughs> มุมสระนะครับผมนี่สระอโนดาต <laughs> สระใหญ่เบิ่มเลยนะฮะ วันนี้ไม่หนาวนะครับไม่หนาวแม่ขันบอกว่าไม่หนาวไม่หนาวคุณพ่อก็ลองอาบดูสิคะ <laughs> คุณพ่อลองอาบแล้วนะฮะ ไม่หนาวจริงนะฮะ ไม่มีหนาว <laughs> วันนี้ ก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับฝากเขาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมเด้อ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ครับก่อนแล้ว เสียงด้วย บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 